คุณจะมีอายุเหลืออีกกี่วันโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์แมงเม่ามีอายุขัย 1 วัน มดมีอายุขัย 21 วัน ปลากระตักมีอายุขัย 21 วัน แมลงปอมีอายุขัยอยู่ 120 วัน ปลาหางนกยูงมีอายุขัยอยู่ 120 วัน กระต่ายมีอายุขัยอยู่ที่ 1,825 วัน สุนัขมีอายุขัยอยู่แค่ 5,475 วัน ม้ามีอายุขัย 10,950 วัน มนุษย์มีอายุขัยอยู่ที่ 22,550 วัน ช้างมีอายุขัยอยู่ที่ 36,500 วัน เต่ามีอายุขัยอยู่ที่ 73,000 วัน เฉลี่ยแล้วมนุษย์มีอายุขัยแต่ละคนอยู่ที่ 70 ปี เพราะฉะนั้นทุกคนอายุจะเริ่มลดน้อยถอยลงไปทุกทีทุกที เราอย่ามัวหวงทรัพย์สินที่มันมีอยู่ เราเองจะต้องทำอะไรควรที่จะรีบทำรีบกิน จะไปไหนก็รีบไปก่อนที่จะไม่มีโอกาส เวลาของแต่ละบุคคลเหลือน้อยเต็มทน ให้เรามองโลกในแง่ดี ให้เราใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างมีความสุข นั่นแหละครับ คือกำไรของชีวิตแต่ละคนแล้ว เราอายุเริ่มเหลือน้อยแล้วนะครับ ควรที่จะปล่อยวางและมีความสุขกับตัวเองได้แล้ว จากที่เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ